ทุกคนพิซซ่าที่อร่อยมากอร่อยที่สุดดูสิทุกคนอย่า Alina pizza หาดใหญ่ในทุกคนจำชื่อหาดใหญ่ในเอาไว้นะฮะ นะฮะลงจากสนามบินทุกคนจะต้องผ่านมาฮะเข้าในเมืองแล้วจะต้องผ่าน Alina pizza ซึ่งเป็นเมืองที่เรียกว่าโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะทุกคนเนี่ยถนนเพชรเกษมอยู่ตรงนี้เองทุกคน นะฮะอยู่หลังธนาคารกสิกรไทยสาขาหาดใหญ่ในเลยฮะทุกคนจากคนเยอะมาก นี่ฮะ อันนี้ยูสุของสูตรที่นี่นะทุกคนเราชอบมากเลยอ่ะเข้มข้นมากนี่เขาแบรนด์ของเขาเองเลยนะ แบรนด์ของ Alina เลยทุกคน เลิศมากนุ่มกรอบนุ่มอร่อยนะฮะ ที่นี่มีเมนูอาหารตามสั่งส้มตรงส้มตำก็มีนะทุกคน ไม่ใช่มีแต่พิซซ่าอย่างเดียวนะฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะจะมีเมนูอาหารตามสั่งด้วยไอตรงไอติมก็มีนะฮะนี่ นะฮะ อ่ะถ่ายให้ดูสวยๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับทุกคน Arena Restaurant Pizza and Halal Food ทุกคน นี่สาขาหาดใหญ่ในนะใครจะไปหาดใหญ่นอกก็เป็นอยู่ที่สายสองนิพัฒน์อุทิศสองนะทุกคน อันนี้เป็นเมนูบิงซูก็มี waffle toast นะฮะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูวิวข้างนอกเนาะเดี๋ยวจะหาว่าอวดแต่ของกินนะฮะงั้นเรากินแล้วอย่างกินอย่างมีคุณภาพเราต้องดูด้วยว่าเรามาสงขลาหาดใหญ่เนี่ยเรารู้เรื่องราวเกี่ยวกับหาดใหญ่ในบ้างไหมวัดหาดใหญ่ในตรงนี้จะเป็นชุมชนไทยมุสลิมที่อยู่กันรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีสงบสุขมีตลาดนัดถนนคนเดินที่แบบเป็น unseen มากๆทุกคนจริงๆสงขลาเนี่ยมีเอ่ออุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างด้วยนะทุกคนถ้าเกิดจะไปเขาคอหงส์ก็ไม่ไกลจากตรงนี้ค่ะจากเอ่อเนี่ยค่ะ Alina pizza ทุกคนจ๋าเราสามารถเดินออกไปตรงนี้ได้เลยทุกคนขึ้นรถสองแถวขับรถไปเลี้ยวซ้ายไปน้ำตกโตนงาช้างเลี้ยวขวาไปสงขลาไปเกาะยอได้ทุกคนนี่ค่ะถนนนะฮะสบายสบายมากๆเลยทุกคนดูสิมีสองชั้นนะ รถมากว้ายรถจะชนชั้นทุกคนเนี่ยตรงไปตรงนี้ก็เป็นถนนคนเดินเห็นเขาคอหงส์ไหมนั่นน่ะ แต่เราต้องไปตามถนนเพชรเกษมไงเราจะไปตรงนี้ไม่ได้เลยนะฮะไปไม่ถึงมันจะกั้นตรงนั้นอยู่ทุกคนตรงนั้นจะเป็นสงขลานครินทร์มอแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงมอไปสวนสาธารณะไปเขาคอหงส์ไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมไปเอ่อเจดีย์ที่ทำด้วยสแตนเลสแห่งแรกแห่งเดียวของโลกอะไรประมาณนี้ฮะจาก Alina pizza ฮาลาลฟู้ดตรงนี้ฮะสามารถไปไหนได้หมดเลยไปสตูลเก้าสิบกิโลทุกคนแต่นี้ถนนที่เรายืนอยู่เนี่ยนะฮะเป็นถนนเทสาพัฒนาคู่ขนานกับเรียกว่าคู่ขนานจนคลองรอหนึ่งตรงนี้นะแต่ตรงเนี้ยข้างหน้าในบางจากกสิกรไทยนี่เป็นถนนเพชรเกษมทุกคนซึ่งเป็นถนนสายหลักนะฮะจะไปสงขลาจะไปสตูลจะไปพัทลุงได้หมดเลยทุกคนนะฮะแต่ขอบอกก่อนว่าพิซซ่าเขาอร่อยอาหารอร่อยแต่ไม่ได้มีแต่พิซซ่านะ มีพิซซ่าหน้ากุ้งหน้าฮาวายเอียนสารพัดหน้ายังไม่พอมีอาหารตามสั่งมีส้มตำทุกคนนะฮะอาหารพื้นเมืองก็สั่งได้นะถ้าเกิดเขาทำได้เขาก็จะแบบสนองพวกเราทันทีเลยทุกคนนี่ฮะลูกค้าเข้าตลอดเลยนะฮะอย่างที่บอกสงขลามีบุคคลที่เป็นที่รู้จักหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ใช่ไหมเป็นคนสงขลาปะเปรมนะฮะรวมไปถึงเอ่อ สมเด็จพระนางเจ้าราชินีสุทิดานะฮะก็เป็นคนหาดใหญ่ซึ่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนตรงนี้เองโรงเรียนหาดใหญ่สมบูรณ์กุลกัญญาตรงนี้เดินไปนิดเดียวก็ถึงโรงเรียนเพราะว่าพระองค์ท่านก็เคยทรงเรียนอยู่ที่นี่ด้วยทุกคนภูมิใจในความเป็นเอ่อพวกเราเชิดชูชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไงเพราะว่าที่เราอยู่ตรงเนี้ยไทยจีนไทยมุสลิมอยู่กันอย่างสงบสุขก็เพราะว่าเรารู้ซึ้งถึงบุญคุณของบุคคลที่เอ่อกอบกู้แล้วก็ขยายเอกราชเนาะรักษาเอกราชสมัยก่อนก็คือพระมหากษัตริย์ฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะภูมิใจมากที่ราชินีเนี่ยเป็นคนหาดใหญ่เรียนที่โรงเรียนยศตรงนี้เองทุกคนก็ไม่ไกลจากวัดหาดใหญ่ในทุกคนไปพูดเยอะแล้วทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าแหม อวดของกินอะไรประมาณนี้แต่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าหาดใหญ่ไม่ได้มีแต่ตลาดกิมหยงหาดใหญ่ไม่ได้มีแต่เกาะยงเกาะยอหาดสมิหลาแต่มีหาดใหญ่ในตรงนี้ทุกคน นะฮะอยากให้ทุกคนมาตอนเย็นๆเดินช้อปปิ้งนะฮะที่นี่เขาไม่แคร์นักท่องเที่ยวไม่แคร์สื่อค่ะทุกคนอุดหนุนกันในเนี้ยก็แบบโอ้ยไม่หวาดไม่ไหวแล้วแต่อยากให้นักท่องเที่ยวมานะไม่ใช่ไม่อยากให้มาอยากให้มาเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้โปรโมทถึงบอกว่าที่นี่เป็น unseen จริงๆทุกคน Alina นี่ก็มีสองสาขาแล้วเขาก็แบบแทบจะไม่ต้องโปรโมทเต็มร้านทุกวันค่ะทุกคนแต่อยากให้ทุกคนมานะยินดีต้อนรับเลยค่ะแล้วก็ตรงนี้จะมีทั้งวัดไทยมัสยิดอย่างเงี้ยค่ะมานะฮะยินดีต้อนรับนี่ค่ะทุกคนอย่างบรรยากาศแบบน่ารักมากยิ่งตอนเย็นคนยิ่งคึกคักค่ะทุกคน อืมทุกคน พอถ่ายทำใช่ไหมเราก็หิวต่อกินต่อเอาแต่พูดค่ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่ได้กินจริงหรือเปล่าเอาแต่อวยนี่คือไม่ได้อวยนะฮะอ่ะบุคคลที่มีชื่อเสียงที่มาจากชาวสงขลามีนอกจากบี้เดอะสตาร์ทัศภาคผัวของกุ๊บกิ๊บอะฮะนั่นก็เป็นชาวสงขลาหาดใหญ่นะฮะเรียนยวด้วยนะฮะหาดใหญ่วิทยาลัยทุกคนแล้วใครอีกอะหลายคนเลยนะอ่ะนี่ไง กิมหยงแซ่ซีไงซึ่งเป็นชื่อของตลาดกิมหยงอะฮะเขาบริจาคที่สร้างวงสร้างวัดสร้างโรงเรียนศรีนครจำได้ไหมก็เป็นคนที่มีเอ่อความดีงามกับชาวหาดใหญ่นะก็เลยตั้งชื่อว่าตลาดกิมหยงนะฮะนายกิมหยงแซ่ซีนี่ก็เป็นคนใจบุญเป็นคหบดีที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับหาดใหญ่เราต้องไม่ลืมบุคคลเหล่านี้นะอย่างสนามกีฬากลางจิรนครเนี่ยก็มีคหบดีต้นตระกูลของจิรนครนะฮะก็เลยตั้งชื่อว่าสนามกีฬาจิรนครฉะนั้นเนี่ยหาดใหญ่เขาอยู่กันแบบรู้จักบุญคุณแผ่นดินบุญคุณคนที่สร้างเมืองมาถูกไหมฮะเขาถึงได้เจริญรุ่งเรืองเขาจะไม่ลืมค่ะเป็นคนที่แบบส่วนใหญ่คนใต้จะน่ารักเขาจะรู้จักบุญคุณคนที่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดแล้วก็รวมถึง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะทุกคนเขาอยู่กันอย่างสงบชอบมากค่ะความเป็นหาดใหญ่ในเนี่ยจะมีทั้งชาวจีนไทยมุสลิมทุกคนเขาจะอยู่กันแบบรักใคร่กลมเกลียวกันอย่างสงบจริงๆทุกคนดังนั้นใครลงเครื่องจากหาดใหญ่มานะมีโอกาสอย่าลืมมาหาดใหญ่ในแวะมา Alina pizza ทุกคนแล้วก็เดินตอนเย็นๆจะเห็นบรรยากาศมากกว่าคำว่าถนนคนเดินทุกเย็นค่ะ ถึงบอกว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมาเพราะว่าไม่มีโรงแรมให้นอนแถวนี้ไงทั้งๆที่ผ่านทุกคนต้องผ่านเพราะลงเครื่องมาจะต้องไปกิมหยงผ่านตลาดหาดใหญ่ในตลอดทั้งซ้ายขวาวัดหาดใหญ่ในก็มีพระนอนที่สวยที่สุดในประเทศเลยเป็นพระพุทธรูปนอนนะฮะสวยมากวัดหาดใหญ่ในหรือวัดมหัตตมงมหัตตมังคลารามเดี๋ยวขอทานก่อนนะ อืมอืมอร่อยมากทุกคน อ่ะป้อน อืมอย่าลืมนะเราชอบยูสุมากเลยอ่ะ เนี่ย ยี่ห้อของ Alina ของเขาเองเลยอร่อยหอมชื่นใจทุกคน เก่งนะก็ทำแบรนด์ของเขาเองเลิศมาก ทุกคนเราออกจากร้านแล้วนะจ๊ะนี่ ไปเราพาเดินนะฮะพาเดินถนนคนเดินยิ่งกว่าถนนคนเดินตอนเย็นๆคนจะเยอะมากเลยเส้นนี้ เห็นไหมทุกคนนี่ ซอกซอยมีแต่บ้านเรือนร้านค้า เรียกว่า เอ่อ อยู่กันแบบสงบสุขมีความสุขเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าค้าขายกันเนี่ยก็ซื้อกันเองอุดหนุนกันเองด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ลงจากเครื่องหาดใหญ่เนี่ยจะมาหาดใหญ่สงขลาทุกคนจะต้องผ่านเมืองนี้แน่นอนหาดใหญ่ในก็คือเมืองที่จะก่อนถึงเข้าเมืองหาดใหญ่นอกหรือว่าตลาดกิมหยงนั่นเองถูกไหมถ้าตลาดกิมหยงทุกคนรู้จักถูกปะอ่าตรงตลาดกิมหยงก็ไปอีกยี่สิบเจ็ดกิโลก็ไปสงขลาไปเกาะยอได้ไปหาดสมิลาไปดูนางเงือกทองเกาะหนูเกาะแมวอะไรประมาณนี้เห็นไหมซอยเยอะมากบ้านคนทุกคนอย่างเงี้ยเนี่ยถนนเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเย็นอีกนิดนึงก็จะมีคนมาเดินซื้อของสองข้างทางเห็นปะ มันมากกว่าคำว่า walking street อะทุกคน นะฮะจริงๆบอกตรงๆสารภาพว่ามาวันเนี้ยจริงๆตั้งใจไปหลีเป๊ะ นะฮะไปรีวิวที่หลีเป๊ะไปถ่ายความสวยงามมาฝากให้ทุกคนแต่อดไม่ได้เพราะเราเจอ Alina ไปกินพิซซ่า Alina มาอร่อยก็เลยอยากจะทำคลิปบอกต่อไง นะฮะจริงๆเนี่ยมามางานครั้งเนี้ยเพราะว่ามาทำหลักสูตรค่ะทุกคนทำหลักสูตรเอาไว้เพราะจะเปิดเทอมแล้วแต่เรามีช่องของเราเราก็เอ๊ะทำไมเราไม่ทำประโยชน์อ่ะถูกปะทำประโยชน์ให้กับชาวโลกว่าเออเรามีร้านพิซซ่ามีร้านชานมคาเฟ่ตรงไหนร้านข้าวมันไก่ตรงไหนอร่อยเราก็ไปบอกต่อนะฮะถ่ายคลิปให้ทุกคนรู้ว่าอ่าหาดใหญ่ในเนี่ยอยู่ตรงไหนถูกไหมฮะเนี่ยฮะเริ่มออกมาขายของกันทุกคน ฉะนั้นเนี่ยเวลาไปไหนบางทีเราก็มีช่อง YouTube เราก็อดไม่ได้อะค่ะจะถ่ายคลิปบอกต่อ ถือว่าเป็นการทำความดีอีกทางหนึ่งด้วยถูกไหมครับทุกคน เนี่ยฮะบรรยากาศหาดใหญ่ในทุกคนจะเป็นแบบนี้ฮะ จอดรถกันนะฮะหน้าบ้านของตัวเองแต่บางคนก็เอารถไปจอดหน้าบ้านคนอื่นอันนี้ไม่เอานะฮะทุกคน นะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ถึงบอกว่าช่องของของผมเนาะจะมีสองช่องก็คืออร่อยดีไปหมดกับ Maideejing krumaipaiyiab เพื่อต้องการที่จะเอ่อบอกต่อร้านโรงแรมที่พักหรือว่าวัดถนนคนเดินที่เราไปประสบการณ์มาเราก็จะมาแชร์นะฮะจะถ่ายให้ทุกคนได้รู้อย่างไปเชียงใหม่เนี่ยเราไปพักที่ไหนไปโรงแรมเอ่อหลากหลาย ลำปางพิษณุโลกมีโรงแรมเยอะมากเลยแต่ละจังหวัดถูกไหมเราก็จะต้องไปเลือกที่โรงแรมที่ดีที่สุดมาให้ดูดีที่สุดหมายถึงว่าบริการดีจริงใจกับลูกค้าด้วยไม่ใช่บริการเพราะเงินถูกไหมฮะเพราะบางอู้ตายแล้วดูมะม่วงสิทุกคน ถูกไหม เลิศมากบรรยากาศดีมากทุกตรอกซอกซอยของหาดใหญ่ในทุกคนเนี่ยฮะ บ้านทุกบ้านเนี่ยก็คือลูกค้าของกันและกันเองนะฮะบางคนก็ขายของยามเย็นตอนเช้าเรียกว่าเขาอยู่กันแบบพอเพียงรวยหรือจนก็พอเพียงได้อย่างที่บอกนะฮะทุกคนบรรยากาศแบบนี้หาดูยากนะถูกไหม อ๋อใครไปอยุธยาไปพักที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนเอ่อคาเฟ่ที่ดีที่สุดโบราณคาเฟ่ที่อยู่หน้าวัดราชบพิตรไปตรงไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ในช่องนี้ไปจังหวัดเมืองสามอ่าวหัวหินเพอร์วิลล่าเอ่อเดินลงทะเลได้เลยอะไรเงี้ยอ่าวมะนาวไปที่ไหนไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างแต่ละที่อยู่ในนี้หมดแล้วทุกคนจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยง กับไม่รู้ไปพักที่ไหนดีอะไรเงี้ยฮะอย่างเราก็ดูกันสนุกสนุกขำๆดู บรรยากาศที่เอามาฝากอะไรเงี้ยก็เพลินๆฮะทุกคนไม่ต้องคาดหวังใดๆเพราะถือว่าแค่การบอกต่อสิ่งดีๆสักวันหนึ่งมันก็คงจะได้ดีของการทำคลิปไปในตัวอยู่แล้วถูกไหมฮะนี่ฮะอุ้ยมีตะไคร้ด้วยนี่ที่เมืองนอกตอนนั้นจำได้เลย ไปบ้านเพื่อนที่เมืองนอก ไปเจอตะไคร้แบบนี้เลยหลังบ้านเพื่อนแล้วก็เอาไปทำเป็นต้มยำเขาก็ตกใจมากเขานึกว่าเป็นวัชพืชทำไมเอามาใส่ในแกงต้มยำได้ปรากฏเขาเข้าใจผิดนึกว่าเป็นวีดทุกคนวีดก็คือ วัชพืชเขานึกว่าเป็นต้นหญ้าคา แต่จริงเป็น lemongrass ก็คือตะไคร้สมุนไพรไทยทุกคน เนี่ยฮะเต็มเลย ฝรั่งเขาจะไม่รู้จักหรอกค่ะ เขาแยกไม่ออกระหว่างหญ้าคากับตะไคร้ทุกคนนะฮะ นี่ฮะบรรยากาศน่ารักมาก unseen หาดใหญ่ในนะฮะทุกคน ไปสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็รับปากว่าจะเอาสิ่งดีๆมาฝากเผื่อใครจะไปเที่ยวจังหวัดไหนร้านไหนจะไปกินที่ไหนจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เสี่ยงก็คือจะเจอร้านดีๆเลยอย่างน้อยๆเนี่ยเราอุดหนุนคนไทย นะฮะที่อยู่ในช่องนี้ที่เป็นร้านดีจริงๆคุณภาพจริงๆแล้วก็เป็นเอ่อร้านรวงลงที่พักที่มีเขาเรียกว่าอะไรน้ำใจไมตรีเนาะมีมิตรภาพที่จริงใจต่อกันทำโรงแรมทำธุรกิจเพื่อจะให้คนไทยได้รับแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยก็จะอยู่ในช่องนี้ที่เราจะได้ฟ้าดินได้คัดสรรให้เราได้เจอได้พบสิ่งดีๆแล้วก็มาฝากกันนะครับขอบคุณมากครับสำหรับพิซซ่าอร่อยมาก แล้วก็ทำเลทองมากทุกคนต้องมานะ อืมต้องมาให้ได้ เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ประทับใจมากค่ะ นึกไม่ถึงว่าหาดใหญ่ใน แล้วก็เนี่ยหาเมือง unseen แบบเนี้ยจะมีร้านอร่อยๆอย่าง Alina Pizza ฮาลาลฟู้ดทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ